สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ขอต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับ KungChae ค่ะ เรามาดูดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์คมนี้นะ ด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ oracle นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อทำคลิปต่อๆไปนะ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็แจ้งไว้คอมเมนต์ไว้ได้นะคะกุ้งอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะทำอะไรให้เจ้าชะตาทุกท่านได้บ้างนะคะ ค่ะโอเคค่ะ ขอให้ไพ่ทาโร่ช่วยทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีกันย์นะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์คมนี้นะ เอาเรื่องของการงานก่อนเลยแล้วกัน เรื่องของการงานไพ่ขึ้นชัดจังเลยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่กะทันหัน เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะคะ การปรับเปลี่ยนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับคนที่เกิดราศี กันย์นะคะThe Tower เข้ามานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันเตรียมตัวเตรียมใจสักเท่าไหร่กับการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรก็ตามในครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่ามันเปลี่ยนดีไหมมันเปลี่ยนดีนี่สิก็เลยไม่น่าจะเป็นเรื่องให้กังวลใจเท่าไหร่กังวลใจเรื่องของการปรับเปลี่ยนที่มันยังดูวุ่นวายแล้วก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่มากกว่านะคะ สำหรับนะคะผลงานปีนี้โดดเด่นมาก The Star เข้ามาการันตีในเรื่องของความสำเร็จและผลงานที่โดดเด่นได้ในปีนี้ ไม่รู้แหละจะเปลี่ยนจะปรับอะไรในปีนี้มันดีขึ้นแน่นอนแล้วก็ดีมากๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ แต่ยังไงยังต้องระวังอยู่นิดนึงเนาะ เพราะยังขึ้นไพ่ในลักษณะที่นะคะ อาจจะยังเกิดความเสียหายได้นะคะ The Tower กับ 2 เหรียญเข้ามา ความวุ่นวายในขณะที่คุณต้องปรับเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง มันอาจจะเกิดความเสียหายอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเสียหายในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ รู้สึกว่าอะไรอะไรมันไม่ได้ดั่งใจไม่โอเคเลยอะวุ่นวายไปหมดอย่างเงี้ย หรือความวุ่นวายในเรื่องต่างๆ นานา มันทำให้เกิดความเสียหายได้เช่นกันนะคะ อีกในหนึ่งคุณอาจจะต้องระวังลักษณะผู้หญิง นิดนึงนะคะ ลักษณะผู้หญิงที่โตกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าอำนาจมากกว่านะ อาจจะมีปัญหากับเขาได้เหมือนกันทำให้เสียใจเสียความรู้สึกกันได้เหมือนกัน แต่ก็คุณได้ไพ่พระนะคะนะ ใจเย็นค่ะนะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็จะผ่านไปได้นะคะไพ่พระที่ยืนเหนือขวากน้ำนะคะเป็นไพ่ที่รอค่ะสิ่งที่คาดหวังหรือรอคอยอยู่มันจะสำเร็จและเกิดขึ้นนะคะ success ได้ในเดือนนี้สิ่งที่คาดหวังหรือรอจะได้รู้ผลหรือว่าจะชัดเจนได้ในเดือนนี้นั่นเองส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินโดดเด่นเรื่องที่ดินและหนี้สินเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่กู้เงินอยู่นะกู้ผ่านแน่นอนนะคะเพราะเป็นไพ่ภาระหนี้สินและไพ่เงินที่คาดหวังหรือรอคอยและที่ดินทรัพย์สินที่จะได้มาใครจะซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆซื้อรถซื้ออะไรเดือนนี้ผ่านนะคะกู้ผ่านกู้ได้แล้วก็มีเกณฑ์ได้มาด้วยแต่วุ่นวายเหมือนกันนะกว่าจะลงตัวกว่าจะเรียบร้อยนะคะแต่สำเร็จ success ได้ค่ะหรือบางท่านนะอย่างที่บอกมีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สินนะแล้วก็รวมทั้งมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัยด้วยเลยเหมือนกันนะคะ แต่บางท่านถ้าแบบไม่ได้กู้ค่ะไม่ได้ ซื้อทรัพย์สินค่ะก็จะเป็นในลักษณะที่คุณนะคะคาดหวังหรือรอเงินตัวไหนอยู่เงินตัวนั้นคุณก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จและได้มาอย่างที่บอกผ่านความวุ่นวายไปคุณจะได้มาซึ่งเงินก้อนนั้นแต่ตัวภาระหนี้สินยังไงปีนี้มันมีอยู่นะคะนะไม่ว่าจะภาระที่ก่อนเก่าที่มาอยู่แล้วนะคะหรือภาระใหม่ที่จะมาสร้างการในปีนี้เดือนนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เขาบอกเรื่องการเงินนะโดดเด่นจังเลยนะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนด้วยบางท่านไม่ได้ซื้อจ้ะขายก็ได้นะคะขายทรัพย์สินได้เงินก้อนอยากจะขายอยากจะซื้อเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ดีที่จะสำเร็จและ success ในเรื่องของเงินก้อนและทรัพย์สินนะคะ ทำได้เลยนะมีคนคอยช่วย support ด้วยนะคะ คนที่รู้จักกันอยู่แล้วคนสนิทคนใกล้ตัวอาจจะเป็นคนในครอบครัวด้วยซ้ำที่คอย support คุณในเรื่องของการเงินได้ดีนะคะในช่วงเดือนนี้นะการเงินก็ดูโอเคนะคะสำหรับโชคลาภค่ะชาวราศีกันย์มีโชคลาภหรือเปล่าคะ ชาวราศีกันย์เขาบอกว่านะโชคลาภของคุณนะคะ โดดเด่นไหมเอาตรงๆกุ้งว่าไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นลักษณะบอกเขานะบอกเขาแล้วเขาถูกแต่ตัวเองไม่ถูกตัวเองไม่ได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่า แนะนำได้ให้หวยได้แต่ว่าตัวเองไม่ได้แปลกดีเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้มีเรื่องของนะคะ ความรักสำหรับคนโสดค่ะ ความรักสำหรับคนโสดโชคชะตาส่งใครบางคนมาให้คุณนะปีนี้คุณมีเกณฑ์ที่ยังลังเลอยู่ระหว่างคนเก่าคนใหม่นะคะเข้ามาด้วยเหมือนกันนะปีนี้นะคะความรักของคุณที่ยังโสดยังดูวุ่นวายอยู่เหมือนกัน สุดท้ายยังไงคุณก็เลือกคนที่คุณรักอยู่ดีนั่นแหละ มันมีคนเข้ามาอย่างที่บอกอาจจะมีเข้ามา2คนนะคะคนธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูคนธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันหรือบางท่านอาจจะเป็นธาตุลมก็ได้กุมเมถุนตุลแต่กุ้งว่าดินกับไฟจะเด่นกว่านะคะอ๋อนะเลือกด้วยหัวใจยังไงคุณก็เลือกคนที่คุณรักมากกว่าคนที่ดีพร้อมอย่างนั้นก็ได้ นะคะใครบางคนจะออกไปหรือจะจากไป ได้นะคะกับ คนที่เข้ามาในเดือนนี้อีกในหนึ่งอาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีการห่างกันนะคะห่างกันอยู่ดีๆก็ รู้สึกว่าคุณอยากจะชัดเจนกับใครบางคนละนะคะใครอีกคนนึงเขาก็จะออกไปหรือหายไปจากชีวิตคุณหรือออกไปจากชีวิตคุณเลยก็ได้ นะคะหรือสำหรับบางท่านนะคะ ที่ยังยึดติดนะคะอยู่กับคนเก่าๆคนเดิมๆน่ะนะคะคนใหม่เขามาเขารอไม่ไหวเขาก็จะจากไปเช่นกันนะคะมันอยู่ที่เรามากกว่าเลือกใครเลือกคนเก่าหรือคนใหม่นะคะเลือกคนใหม่คนเก่าเขาก็จะจากไปเช่นกันแหละ นะคะในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้วระวังนิดนึงเนาะในช่วงเดือนนี้อาจจะมีปัญหากับคนรักได้เหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าโอ้โหแอบหนักนิดนึงนะทางไพ่เดอะมูนแล้วก็ไพ่ ผู้เขาเรียกว่า ผู้ป่วยนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาหนักๆกับคนรักได้เลยนะคะคนรักคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวพยายามรักษาทนุถนอมความรู้สึกกันหน่อยไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำนะไพ่รับมีดมันบอบบางอะความรู้สึกช่วงนี้มันจะบอบบางนิดนึงนะคะไม่ว่าเราหรือเขาเพราะฉะนั้นพยายาม ประคับประคองความรักหรือพูดใส่ใจดูแลกันมากขึ้นนิดนึงนะความรักมันก็จะยังโอเคอยู่ได้นะคะไม่งั้นคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างมันทำให้น้อยอกน้อยใจเสียใจเสียความรู้สึกกันนะคะได้ทำให้ ต้องห่างกันต้องพักกันต้องแยกกันก็ยังได้เลยเพราะฉะนั้นระวังมากหน่อยไพ่ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องมีปัญหาแต่เขาบอกให้คุณต้องระวังปัญหาให้รักกันมากขึ้นกระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นมีปัญหาอะไรนะคะ ก็คุยกันด้วยความทนุถนอมคุยกันด้วยความแบบใจเย็นน่ะนะคะน้ำเย็นเข้ารูปเนาะไม่แรงไม่แข็งใส่กันมันก็จะทำให้แตกแยกห่างกันไปได้เลยนะถ้าคุณแรงใส่กันคุณอาจจะทำให้ความรักของคุณมันเหมือนกับต้องแยกกันหรือพักเบรกหรือมีช่องว่างความรักเข้ามามันเสียมันแย่ในเรื่องของความรู้สึกมันแย่ในเรื่องของสถานการณ์ที่วุ่นวายแต่ถ้าคุณ control ได้นะคะเรียกว่าทนุถนอมหรือว่าคุณพยายามระวังในเรื่องของความรู้สึกของเราคนรักน่ะ มันโอเคกว่าเยอะมากนะคะ สำหรับสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีกันนะคะระวังนิดนึงเนาะหลายๆท่านก็จะเป็นในเรื่องของความดันนะคะเรื่องหัวใจ นะคะลักษณะ ปัญหาเกี่ยวกับแขนนะคะแขนมือได้หมดเลยต้องระวังนิดนึงนะคะ สิ่งที่ไพ่นะคะอยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนนะคะ ในเดือนนี้เรื่องอะไรคะไพ่บอกว่านะคะหลายๆท่านเนาะในเดือนนี้ปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างหรือว่างานอะไรมันเข้ามาหลายสิ่งหลายอย่างเยอะแยะไปหมดเลยโอ้แต่ว่าคุณจะจัดการนะคะและแก้ไขมันได้โดยที่คุณจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นอีกจริงๆคุณก็โอเคอยู่ในระดับนึงแล้วแหละแต่คุณจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นอีกเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จนั่นเองนะคะไพ่ The Star และไพ่ถ้วยแห่งชัยชนะรอคุณอยู่แต่ อยู่อย่างนี้ไม่ได้มันต้องดีกว่านี้แล้วมันต้องแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะที่วุ่นวายที่เกิดขึ้นให้ได้ดีด้วยคุณถึงจะได้มาซึ่ง The Star หรือว่าถ้วยแห่งชัยชนะตรงนี้นะคะมันอาจจะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาพร้อมๆกันและหลายๆงานอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วย ความรักก็เช่นกันนะอาจจะมีลักษณะมีคนเข้ามาวุ่นวายมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแก้ไขมันยังไงความรักของคุณจะยังอยู่นะคะถ้าคุณเลือกที่จะแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนที่คุณรักนะ ค่ะในภาพบทสรุปภาพรวมในเดือนนี้นะคะ เดือนนี้นะโดดเด่นจังเลยเรื่องของนะคะคนที่ support นะคนที่ support หรือคนที่ช่วยเหลือนะคะไพ่พระเข้ามานะอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ให้การเอ็นดูสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูได้ตัวเองก็ต้องช่วยตัวเองในระดับหนึ่งด้วยนะคะต้องทำเองหนึ่งนะคะผู้ใหญ่ช่วยเหลือหนึ่งนะเรื่องคน support หนึ่งนะคะและก็ยังต้องระวังนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของคนที่ทำอะไรลับหลังทำอะไรไม่บอกจ้องจะแทงหลังอยู่นี่นะคะอีกในหนึ่งอาจจะไม่ได้หมายถึงแบบคนจ้องทำร้ายหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่มันเป็นลักษณะที่ตัวคุณยังไม่ค่อย active เท่าไหร่ถึงบอกว่าตัวเราต้องพัฒนาขึ้นอีกนะเดือนนี้เป็นเดือนการพัฒนาตัวเองอะอยากให้ active หน่อยพยายามมากหน่อยคุณพร้อมทั้งคนที่ support และช่วยเหลือแล้วอะตัวคุณแค่ลุกขึ้นมาทำอะไรให้มันดีขึ้นอีกนะคะมันจะเห็นผลที่ปังและเร็วขึ้นได้เลยนะคะ ไพ่อยากแนะนำนะคะให้ชาวราศีกันย์ทำบุญอะไรคะในช่วงเดือนนี้ อยากให้ชาวราศีกันย์นะคะทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างค่ะจะเป็นหลอดนีออนนะคะหรือว่าเทียนก็ได้แสงสว่างบริจาคให้วัดโรงเรียนโรงพยาบาลได้หมดเลยอะไรที่เป็นสาธารณะนะคะดีที่สุดสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะคะจะช่วยให้ปัญหาต่างๆมัน เขาเรียกว่า ปัดแข้งปัดขาให้มันผ่านไปได้ให้งานมันต่อยอดหรือทุกอย่างมันราบรื่นได้ดีนะคะโอเคค่ะขอบคุณชาวราศีกันย์มากๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะยังไงฝาก subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูหรือว่าเป็นกำลังใจให้กันด้วยจะขอบคุณมากๆเลยถ้าทำได้นะคะและก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวมาเช็คกันนะคะที่ LINE @kungchae ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ แล้วมาคุยกันค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามอยู่แล้วด้วยนะคะ และขอบคุณสำหรับท่านใหม่ๆที่กำลังจะติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ